พนมนพพรเสียชีวิตแล้ว เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการเพลง เมื่อพนมนพพร นักร้องลูกทุ่งเจ้าของเพลงลาสาวแม่กลอง และอดีตนายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย เสียชีวิตอย่างสงบเมื่อเช้าที่ผ่านมาในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี เราไปฟังประวัติพนมนพพรกันนะคะ พนมนพพรมีชื่อจริงว่าชาตรีชินวุฒิมีชื่อเล่นว่าโอ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่ตำบลหนองตำลึง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ในครอบครัวที่มีฐานะไม่ลำบากนัก โดยครอบครัวมีที่นาไว้ให้เช่า และมีร้านกาแฟ มีพี่น้องทั้งหมด สี่ คน โดยพนมนพพรเป็นคนที่สาม จบมัธยม หก จากโรงเรียนพัฒนศิลป์ที่จังหวัดชลบุรีและไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าอยากเป็นนักร้องลูกทุ่ง แม้ว่าพ่อแม่อยากให้รับราชการมากกว่าก็ตาม พนมนพพรชื่นชอบเพลงลูกทุ่งอย่างมาก โดยมีสาเหตุมาจากการชอบไปดูรำวงและฟังวิทยุ ซึ่งในสมัยนั้นก็นิยมเปิดเพลงลูกทุ่งอย่างมาก จากนั้นก็เริ่มหัดร้องโดยยึดแนวของนักร้องมากมายหลายคนเช่น คำรณ สัมบุญนานนท์ชายเมืองสิงห์ พรพิรม ไพวันลูกเพชร ไวยพจน์เพชรสุพรรณ พนมนพพรเคยตระเวนประกวดตามเวทีประกวดมาบ้าง แต่ปรากฏว่าไม่เคยชนะเลย ในระหว่างนั้นก็เคยขึ้นไปร้องเชียร์รำวงอยู่บ้าง โดยได้ค่าร้องคืนละ ยี่สิบ บาท เนื่องจากบ้านอยู่ใกล้กับคณะรำวงชื่อดังแห่งยุคนั้นอย่างเช่นวงดาวน้อยและดาวทอง ต่อมาวงดนตรีของเทียนชัยสมยาประเสริฐมาเปิดการแสดงแถวตำบลบางพระจังหวัดชลบุรี และมีการประกวดร้องเพลง ซึ่งพนมนพพรก็ไปประกวด แต่ในงานนี้เป็นการประกวดแบบอัดเทป ไม่มีการประกาศผลทันที แต่จะประกาศผลทางสถานีวิทยุในภายหลัง ซึ่งก็ปรากฏว่าพนมนพพรเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะประจวบกับช่วงนั้นเขาจบการศึกษาแล้วจึงได้เก็บเสื้อผ้าเข้ากรุงเทพ โดยมาอยู่ที่บ้านของเทียนชัยสมยาประเสริฐ เพื่อฝึกร้องเพลงและร่วมวงดนตรี ซึ่งที่นี่เขาได้บันทึกเสียงเพลงแรกชื่อเพลงลมร้อน ผลงานการประพันธ์ของอรุณรุ่งรัตน์ ขณะที่พนมนพพรใช้ชื่อว่าพนาวันลูกเมืองชนซึ่งเพลงนี้ก็ทำให้เขาเป็นที่รู้จักพอสมควร แต่อยู่ได้ไม่นานวงเทียนชัยก็แตก เนื่องจากลูกวงแยกย้ายกันไปตั้งวงเอง เมื่อไม่มีที่ให้สังกัด พนมนพพรจึงต้องหาเลี้ยงชีพ โดยการไปเป็นนักร้องสลับฉากให้กับคณะลิเก รวมทั้งวงดนตรีอื่นๆ ทั้งเพลินพรมแดน นิยมมารยาท และอื่นๆ ต่อมามีผู้ชวนไปสมัครอยู่กับวงจุฬารัตน์ของครูมงคลอมาตยกุล ปรากฏว่าครูไม่รับ โดยให้เหตุผลว่านักร้องเต็ม พนมนพพรจึงพยายามอีกด้วยการร้องเพลงให้ครูฟัง ครูก็ยังไม่รับอยู่ดี พนมนพพรจึงต้องเสนอตัวเป็นเด็กรถประจำวง และรับใช้นักร้องในวงแค่พอให้มีข้าวกินไปวันๆ ซึ่งครูก็ตอบตกลง ระหว่างที่วงไปเดินสายแถวอีสาน เมื่อจะไปแสดงที่อำเภอชุมแพ นักร้องเริ่มป่วยกันมากขึ้น ทางวงเกรงว่าโปรแกรมการแสดงจะไม่พอ จึงนำเอาพนมนพพรที่ต้องทำหน้าที่เก็บตั๋วไปร้องเพลงฆ่าเวลา โดยให้ร้องเปิดวงเป็นคนแรก ซึ่งพนมนพพรก็ได้ร้องเพลงอนิจจาของโฆสิตนพคุณ ปรากฏว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจของคนในวงการและผู้ชมอย่างมาก แต่ชีวิตของเขาหลังจากนั้นก็ยังเหมือนเดิม เมื่อลงจากเวทีก็ยังต้องไปทำงานระดับล่างต่อไป แต่เขาก็ได้ร้องเพลงเปิดวงครั้งละหนึ่งเพลงมาตลอด เมื่อกลับมากรุงเทพวันหนึ่ง นักร้องดังในวงต้องไปอัดแผ่นเสียง ซึ่งพนมนพพรก็ตามไปรับใช้ด้วย ปรากฏว่าวันนั้นราวตีสามก็อัดเสร็จแล้ว ซึ่งถือว่าเร็วมาก ครูมงคลอมาตยกุลเห็นว่าพอมีเวลาเหลือ จึงเรียกพนมนพพรมาลอมซ้อมเพลง ตอนนั้นสวงสันติได้แต่งเพลงให้พนมนพพรเพลงหนึ่ง เขาจึงนำเพลงนี้มาเสนอครูมงคล ปรากฏว่าซ้อมไปซ้อมมาครูเกิดชอบ จึงเขียนโน้ตให้นักดนตรีและบันทึกเสียงกันในตอนนั้นเลย เพลงนี้มีชื่อว่าสุขีเถิดที่รัก ซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างมาก จากนั้นเมื่อพนมนพพรมีอายุประมาณ ยี่สิบสอง ปี ก็มีโอกาสบันทึกเสียงอีกสองเพลง เพลงแรกชื่ออัดอั้นตันใจของลพบุรีรัตน์ ส่วนอีกเพลงพนมนพพรบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบ เพราะไม่ใช่แนวของเขา แต่ครูมงคลแนะนำว่ายิ่งไม่ชอบยิ่งต้องใช้ความพยายาม แต่เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่สร้างชื่อให้กับพนมนพพรขึ้นมาอยู่ในชั้นแนวหน้าของวงการลูกทุ่งไทย โดยเพลงนั้นก็คือลาสาวแม่กลอง แต่งโดยเลิศวงศาโรจน์และขายสิทธิ์ไปให้เกษมสุวรรณเมฆะเป็นเจ้าของผู้เผยแพร่ เนื้อร้องและทำนองเนื่องจากผู้แต่งไม่มีความรู้ในการบันทึกตัวโน้ต พนมนพพรอยู่กับวงจุฬารัตน์มานานหลายปี จนความนิยมที่มีต่อวงค่อยๆลดลงไป ครูมงคลอมาตยกุลจึงยุบวงชินกรไกรลาศซึ่งตอนนั้นก็ได้เข้าสู่วงการภาพยนตร์ไปก่อนแล้วก็ชวนพนมนพพรไปเป็นตัวประกอบประเภทวิ่งผ่านหน้าฉากซึ่งเขาก็ร่วมแสดงอยู่หลายเรื่องจนได้พอมีบทบาทบ้างในภาพยนตร์เรื่องลมรักทะเลใต้จากนั้นก็มีบทดีๆเรื่อยมา ขณะเดียวกันเมื่อภาพยนตร์ดังเพลงที่เขาร้องประกอบภาพยนตร์ก็ดังตามไปด้วยจนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจตั้งวงดนตรีพนมนพพรออกเดินสายแสดงดนตรีร่วมกับงานด้านการแสดงไปด้วย วงพนมนพพรเดินสายอยู่ประมาณ ห้าหก ปีก็ยุบวง หลังจากที่พอมีประสบการณ์เกี่ยวกับการภาพยนตร์อยู่บ้างพนมนพพรซึ่งมั่นใจในความสามารถของตนทั้งด้านการแสดงการเขียนบทการตัดต่อ ก็ลองสร้างภาพยนตร์เรื่องแรกดูบ้างชื่อคมนักเลงเป็นภาพยนตร์แนวบู๊มีสมบัติเมธานีและอรัญญานามวงศ์นำแสดงแต่เมื่อสร้างเสร็จภาพยนตร์บู๊ตกยุคไปแล้วพนมนพพรจึงล้มเหลวในงานสร้างภาพยนตร์แต่เขาก็ไม่ท้อเมื่อมีการสร้างต่อในเรื่องที่สองชื่อคุณพ่อขอโทษที่มีไพโรจน์สังวริบุตรและลลนาสุลาวันนำแสดงปรากฏว่าเรื่องนี้พอประสบความสำเร็จอยู่บ้างแต่พอถึงเรื่องที่สามคือจับกังที่มีสรพงษ์ชาตรีนำแสดงพนมนพพรประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามได้ทั้งเงินและกล่องสมความตั้งใจ จากนั้นพนมนพพรก็สร้างภาพยนตร์ขึ้นอีก สองสาม เรื่อง หลังประสบความสำเร็จในวงการภาพยนตร์พนมนพพรก็หันมาจับธุรกิจโทรทัศน์โดยการเปิดบริษัทนพพรโปรโมชั่นเพื่อซื้อรายการโทรทัศน์เพื่อนำมาให้เช่าเวลาเปิดเพลงของค่ายต่างๆและเรื่องนี้ก็เป็นสาเหตุให้เขาต้องเปิดค่ายเพลง เอ ไอเดีย และนพพรซิลเวอร์โกลด์ตามมาโดยปัจจุบันนพพรซิลเวอร์โกลด์ยังมีนักร้องอยู่ในสังกัดกว่า ยี่สิบ คน เช่น อัศวินสีทอง สาลี่คณิษฐา แมงปอชนทิชา ออนอรดี และอื่นๆ นอกจากนี้ยังได้ผลิตละครโทรทัศน์โดยมีผลงานออกอากาศทางช่องเจ็ดสีอีกด้วย ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของพนมนพพรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณมากนะคะ